ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้แม่จินฮีจะพาท่านผู้ชมมาทำลาต๊อกบุกกีหรือลาเมียนต๊อกบุกกีนั่นเองนะคะ วันนี้เด็กๆขอมาแม่ก็เลยจัดให้ค่ะไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
เด้ง
ส่วนประกอบก็มีหอมใหญ่กระเทียม
เทียม
พาปริกานะคะ แล้วก็แฮม โอเด้งนะคะ นำผักแล้วก็แฮมโอเด้งทุกอย่างเลยนะคะ มาซอยเป็นชิ้นพอประมาณค่ะ เตรียมไว้รอนะคะ ก่อนที่เราจะ มาเตรียมใส่เครื่องปรุงค่ะ ลาเมียนหรือเส้นมาม่านะคะ เราก็จะลวก ให้สุกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาผสมใส่ เราเตรียมไว้รอเลยค่ะ หลังจากที่เราหั่นผัก ต้นหอม แล้วก็แฮมโอเด้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงกันรอเลยค่ะ เครื่องปรุงก็ใส่ทาซิตะ1ช้อน น้ำตาล1ช้อน งาป่น1ช้อน แล้วก็จิ้งคันจังนะคะ จากนั้นใส่ กุชูจังหรือน้ำพริกเกาหลีค่ะ เสร็จแล้วคนให้ทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำเชื่อมนะคะ เพื่อให้เกิดความหวานนิดหน่อยค่ะ สำหรับหม้อนี้ก็เป็นน้ำซุปค่ะ เราจะเอาน้ำซุปไปใช้แทน น้ำต้มธรรมดานะคะ เพื่อความอร่อยค่ะ นี่ได้มาจากต้มกระดูกนะคะ น้ำต้มกระดูกขาวัวค่ะ ก็จะออกรสหวานหน่อยนึงค่ะ ส่วนหม้อนี้เราก็จะไว้ลวกเส้นมาม่าค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ต๊อกลงไป แล้วก็ใส่น้ำพริกที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่
แซ่บ
แฮมโอเด้งลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ผัก
ใส่ผักลงไป
ที่เรา หั่นไว้แล้วนะคะ หลังจากที่ผักสุกแล้วเราก็จะ ก่อนที่เราจะรับประทานเราก็ใส่เส้น มาม่าลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็นำออกมาเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทำลาเมียนต๊อกบุกีนะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ค่ะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่ชอบทานอาหารเกาหลีนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ